วันนี้นะคะก็จะมานำเสนอการรวมกลุ่มระหว่างเศรษฐกิจประเทศและองค์กรระหว่างประเทศค่ะ ผู้จัดทำเด็กหญิงกานต์วิภา ศิริเวชฎารักษ์ชั้นม.3/8 เลขที่ 36 รหัส 61172 ค่ะ กลุ่มประเทศที่มีการพัฒนาเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว BRICS ความเป็นมามาจากชื่อประเทศที่มีพัฒนาการทางเศรษฐกิจอย่างรวดเร็ว ซึ่งประกอบสมาชิกไปด้วย 5 ประเทศค่ะ B คือประเทศบราซิล R คือประเทศรัสเซีย I คือประเทศอินเดีย C คือประเทศจีน และ S คือประเทศแอฟริกาใต้ค่ะ วัตถุประสงค์ เพื่อสร้างอำนาจการต่อรองกับประเทศอื่น ๆ และ BRICS เป็นกลุ่มประเทศที่แสดงถึงการย้ายอำนาจเศรษฐกิจโลกจากกลุ่มพัฒนาแล้วอย่าง G7 มาสู่กลุ่มประเทศกำลังพัฒนา และปัจจัยสำคัญนะคะก็คือเนื่องจากประเทศกลุ่ม BRICS เนี่ยมีพื้นที่รวมกันมากกว่า 1 ใน 4 ของโลก จึงเป็นจุดที่เอื้ออำนวยในด้านต่างๆ มากมาย รวมทั้งยังมีทรัพยากร แรงงาน แหล่งพลังงาน ตลอดจนมีจำนวนประชากรมากนะคะทำให้เป็นตลาดสำคัญของโลกค่ะ นโยบาย ทางเรานะคะก็ได้ไปหาข้อมูลเกี่ยวกับนโยบายของ BRICS นะคะ ที่สำคัญก็คือนโยบายส่งเสริมการลงทุนของกลุ่มประเทศ BRICS กับประเทศอาเซียนค่ะ เกร็ดความรู้ก็จะพูดถึงว่าทำไมกลุ่ม BRICS ถึงมีความสำคัญและความโดดเด่นนะคะ ก็เพราะว่า 1. ประเทศบราซิลเป็นประเทศที่มีทรัพยากรธรรมชาติและแรงงานจำนวนมาก และยังเป็นศูนย์กลางการผลิตสินแร่ของโลก 2. ประเทศรัสเซียเป็นประเทศเจ้าของแหล่งทรัพยากรด้านพลังงานที่สำคัญ และมีจำนวนประชากรมากอีกด้วย 3. ประเทศอินเดียเป็นประเทศที่มีแรงงานมาก และมีการพัฒนาด้านเทคโนโลยีและการสื่อสารที่ดีและรวดเร็ว 4. ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีศักยภาพและผู้นำด้านการผลิตของโลก มีอัตราการขยายตัวทางเศรษฐกิจสูง 5. ประเทศแอฟริกาใต้เป็นประเทศที่มีทรัพยากรเป็นจำนวนมาก และเป็นตลาดที่สำคัญในภูมิภาคค่ะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นองค์กรระหว่างประเทศ องค์กรระหว่างประเทศมีบทบาทสำคัญต่อการรวมกลุ่มเศรษฐกิจของโลกที่สำคัญ ใช้เป็นเวทีให้ประเทศสมาชิกแสดงความคิดเห็นนะคะ เพื่อที่จะได้กำหนดทิศทางการพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมนั่นเอง ซึ่งองค์กรระหว่างประเทศที่เรานำมานะคะ ก็คือองค์การการค้าโลก หรือที่ชื่อว่า World Trade Organization ตัวย่อนะคะก็คือ WTO ซึ่งองค์การการค้าโลกนะคะ เป็นองค์การระหว่างประเทศทางด้านการค้าและทรัพย์สินทางปัญญา มีวิวัฒนาการมาจากข้อตกลงว่าด้วยภาษีศุลกากรและการค้าหรือ GATT นะคะ ซึ่งมีบทบาทสำคัญดังนี้ค่ะ 1. บริหารข้อตกลงและบันทึกความเข้าใจที่ประเทศสมาชิกทำตกลงร่วมกัน 2. เป็นเวทีเจรจาเพื่อลดอุปสรรคทางการค้าทั้งในรูปภาษีศุลกากร และมาตรการที่มิใช่ภาษีศุลกากร 3. เป็นเวทีหารือเพื่อแก้ไขปัญหาข้อขัดแย้ง หรือกรณีพิพาททางการค้าของสมาชิก 4. ติดตามและเฝ้าดูแลสถานการณ์การค้า โดยให้ประเทศสมาชิกมีการทบทวนนโยบายการค้าอย่างสม่ำเสมอ 5. ให้ความร่วมมือช่วยเหลือประเทศที่กำลังพัฒนาด้านข้อมูล ข้อแนะนำเพื่อให้สามารถปฏิบัติตามพันธกรณีได้อย่างเพียงพอ 6. ประสานงานกับองค์กรเศรษฐกิจระหว่างประเทศอื่น เช่น กองทุนการเงินระหว่างประเทศ เพื่อให้มีการดำเนินนโยบายแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจที่สอดคล้องกัน และในปัจจุบัน องค์การการค้าโลกนอกจากจะวางกฎระเบียบกติกาด้านการค้าแล้ว ยังขยายขอบเขตไปถึงการบริการรวมทั้งเรื่องอื่น ๆ ที่เกี่ยวข้องกับการค้าด้วย เช่น ทรัพย์สินทางปัญญาที่เกี่ยวกับการค้า การลงทุนทางด้านสิ่งแวดล้อมนะคะ และที่สำคัญนะคะก็คือประเทศไทยของเรานะคะ ในฐานะที่เป็นสมาชิกขององค์การการค้าโลก ได้รับผลประโยชน์จากการเป็นสมาชิกคือได้มีโอกาสเปิดกว้างในการส่งออกสินค้าและบริการไปยังประเทศสมาชิก ซึ่งเป็นประเทศที่มีระบบการค้าที่เป็นมาตรฐานสากลตามกติกาที่ตกลงร่วมกันไว้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็ต้องขอจบการนำเสนอในหัวข้อการรวมกลุ่มระหว่างเศรษฐกิจของประเทศและองค์กรระหว่างประเทศค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ